ราคาสี่เก้า ไม่ไหวแพง สวัสดีครับพบกับผมเมฆเอทีนะครับกับใกล้เดือนหน้าฝน October แบบนี้ต้องมีการกระตุ้นยอดขายกันสักนิดนึงนะครับโดยรถที่ผมพาเพื่อนๆมาดูในวันนี้นะครับก็จะเป็นรถที่บอกว่าขวัญใจสายมุดนะฮะอ่า ก็คือรถ Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า รหัส จี เค และตัวนี้นะครับก็เป็นตัว Top SV นะฮะปี สองพันสิบห้า นะครับออกตัวไปก่อนเลยว่าราคาตอนนี้ที่ผมเปิดนะราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปนะครับเพราะเดี๋ยวจะลดราคาท้ายคลิปให้โอเคเรามาดูรูปลักษณ์กันสักหน่อยนะครับ ก็ น้องเขานะฮะก็เป็นน้องที่เป็นสีขาวนะครับก็ต้องออกตัวเลยว่ามีการเก็บสีให้แล้วทำไมถึงเราต้องเก็บสีนะครับก็ต้องบอกเลยว่ารถสีขาวๆแบบนี้นะครับเวลาโดนแดดเมื่อผ่านไปก็ต้องมีการแบบว่ามีอมเหลืองบ้างนะ เอ ที ของเราก็เลยมีการจัดสรรเอาน้องมาอาบน้ำนะฮะทำให้แบบว่าได้สีขาวนวลสวยๆแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าเลยไฟหน้าของเขานะครับก็เป็นไฟหน้า multi reflector นะก็ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมแต่ผมว่า สีดำ piano black แบบนี้ก็เท่ดีนะอ่าเรียบร้อยนะเรียบร้อยไฟหน้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขัดให้อีกนิดนึงนะฮะถ้าใครจะจับจองก็เดี๋ยวบอกมาเดี๋ยวจัดการให้นะครับเราลงแม็กให้แล้วเป็นแม็กลาย ที อี สามเจ็ด นะฮะและนี่ยางอ่าผมชอบมากยางยี่ห้อนี้นะเพื่อนผมทำทำงานอยู่ที่นี่นะเป็นยางโยโกฮาม่านะฮะยางตัวนี้โคตรแพงเลยถือว่าลูกค้าได้ไปก็ เยี่ยมเลยนะครับก็เป็นยางค่อนข้างใหม่นะปี สองพันยี่สิบ นะครับลูกค้าเอาไปใช้ยาวๆ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าคันนี้นะ เราจัดได้เต็มแน่นอนนะครับเพราะว่าราคาที่จะออกก็จะเป็นราคาพิเศษอยู่แล้วเราก็ต้องมีการดึงเช็คนะฮะเม็ดอาร์คนะดึงกันให้หมดเลยดึงได้เลยนะ อ่าดึงทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นการส่วนบนเนี่ยจะมีการเช็คในการชนแบบพลิกคว่ำนะฮะหรือชนซอกด้านล่างแบบนี้นะเราก็ต้องดูกันให้ครบนะครับอ่าหัวน็อตประตูหัวน็อตตรงด้ามตรงนี้นะฮะก็ต้องแบบว่าไม่เคยขยับมาก่อน marker ต้องมีครบแบบนี้เลยนะครับอืม ก็ดูทุกซอกได้นะครับดูทุกประตูได้มาแกะดึงดูได้เลยนะฮะอ่าเม็ดอาร์คครบสวยงามแบบนี้เลยนะครับซอกทั้งสองข้างนะฮะก็ต้องบอกเลยเท่ากันเหมือนกันแบบนี้นะครับก็แสดงว่าออกมาจากโรงงานไม่มีการซ่อมบำรุงแน่นอนนะครับ อ่ามาดู ยางอะไรกันนะครับยางอะไรย้ำกันอีกทีนะฮะอ่ายางอะไรเรามีให้นะอ่าซุ้มล้อนะครับมีลายด้านๆแบบนี้นะ ลายด้านแบบนี้นะครับบ่งบอกว่ารถไม่เคยเก็บงานคุณเชื่อไหมเพราะว่าถ้ารถเคยเก็บงานสีมันจะมีการมันวาวเพราะโรงงานเวลาเขาผลิตอ่ะเขาจะไม่มีการ ลงสีเงาเพราะมันเป็นการ save cost นั่นเองนะครับอ่ายางอะไรไม่เคยลงนะดูอ่ามีครีบให้แบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างมั่นใจได้ว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับ เอาละครับมาดูใบแจ้งเกิดของเขานะครับก็คือหน้าเล่มนั่นเองนะครับอ่ะ รถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะเป็นรถมือเดียวนะครับเป็นรถที่เกิดปี สองพันสิบห้า และแจ้งเกิดปี สิบห้า ก็คือรถปี สิบห้า แท้นั่นเองนะครับ และเรามาดูหน้า สิบแปด ซึ่งเป็นหน้าสำคัญนะหน้า สิบแปด เป็นหน้าสำคัญ อ่าภาษีมีการต่อเรียบร้อยทุกปีนะ ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม แสดงว่าไม่มีการแจ้งจอดเกิดขึ้นนะครับแล้วก็นี่ฮะ เรียบร้อยสวยงามไม่มีการแจ้งเครื่องไม่มีการแจ้ง ติดแก๊สไม่มีอะไรเลยแบบนี้รถคลีนคลีนสะอาดนะครับ เปิดมาตั้งแต่ด้านข้างนะ รถทั้งคันตกแต่งโทนสีดำดังนั้นถ้ามันดูเก่ามันจะดูเห็น มันจะดูชัดเจนนะครับตรงนี้ก็ โอเคนะตัวสีดำก็ปกติแต่ตรงนี้นะฮะตัวด้ามจับนะก็จะมี คราบสีดำนิดหน่อยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะแจ้งมาแจ้งมาดูคลิปมานะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้กดกระจก ผมว่ายังเรียบร้อยอยู่นะสีก็ปกติ perfect ดีนะครับ อ่ะคอนโซลด้านหน้า เป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าก็ไม่มีรอยเล็บนะไม่มีจริงๆไม่มีรอยเล็บแล้วก็มีการติด Defi นะครับแต่ว่า Defi ผมรู้สึกว่าตัวไฟมันมันน่าจะไม่มีเดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับแต่ว่าระบบการทำงานภายในผมมองและตัวเลข ความร้อน ทั้งในเครื่องยนต์ส่วนต่างๆนะครับก็ยังทำงานแบบปกติอยู่นะ อ่ะภายในตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำดูแลง่ายนะครับอาจจะมีคราบเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเก็บงานให้ก็เรียบร้อยดีนะครับอ่ะมาดูตัวพวงมาลัยนะครับ นี่รถใช้งานไม่เยอะนะก็จะเห็นว่าพวงมาลัย มันก็ยังไม่มีการลอกของตัวพวงมาลัยนะครับหรือตัวนี้นะตา Honda ที่มันเป็นโครเมียมที่หลุดได้ง่ายนะครับตัวนี้ก็ยังปกติสวยงาม Paddle Shock Paddle Shift นะครับยังมีสีโครเมียมเรียบร้อยนะครับอ่ะแจ้งอีกทีนึงครับไมล์คันนี้นะ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับซึ่งผมมองว่าเป็นระยะปกตินั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับสภาพโดยรวมนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีการตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะมีการลงล้อแม็กนะครับหรือมีการติดดิฟฟี่และมีการทำสีให้พร้อมใช้งาน เอ็ม เอ็ม แบบนี้นะครับแต่ยังมีส่วนที่ต้องเก็บงานนะครับก็จะเป็นเบาะด้านคนนั่งข้างนะครับแล้วก็จะมีสีลอกในด้ามเปิด นะฝั่งคนขับนะครับตรงนี้นะ ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวผมเก็บงานให้ถ้าดูคลิปนี้มานะครับ อ๋อนี่ยังมีนี่อีกนะฮะสเกิร์ตเดี๋ยวเราจะติดกิฟให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงนั่นเองนะครับราคาที่ตั้งไว้นะครับก็ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปีสิบห้า เอางี้นะ เดี๋ยวผมลดราคาให้นะครับคันนี้นะผมฉีกราคานี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลดราคาให้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับเหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ผมลดให้ถึง สี่หมื่น บาทต้องบอกเลยว่าราคาพิเศษแบบนี้แน่นอนครับยอดจัดเต็มแน่นอนออกรถเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ต้องดาวไม่ต้องทำอะไรภาษีพรบผมต่อให้เรียบร้อยนะฮะและที่สำคัญคุณรู้ไหมผมสามารถทำให้คุณผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง อ่าสบายๆแบบนี้นะครับอย่าคิดว่าเราจะไม่แถมอะไร นะ ถ้าคุณดูคลิปนี้มานะครับก็สามารถแจ้งมาได้นะครับเราก็จะแถมน้ำมันให้อีกเต็มถังพร้อมโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายซึ่งติดต่อฝ่ายขายได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการรับประกันนะครับก็ยังจัดให้เต็มเหมือนเดิมนะครับเรามีการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์นานถึงสองปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับเต็มๆสบายๆทั้งราคาและการรับประกันแบบนี้จะรออะไรล่ะโทรมาเลยเบอร์นี้ฮะศูนย์หกหนึ่ง สี่ห้าเจ็ด แปดแปดแปด นะครับก็สามารถกดติดตามโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับกับผมเมฆ เอ ที รายการฉีกราคาให้แบบนี้นะครับได้ที่นี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube หรือ ไลน์ แอดอย่าลืมกด แอท เอ ที Car Sale ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ